ดอกกำลังออก
งามกว่าบางหนึ่งอีกเจ้าของ งามกว่าหม่องต้น
ใช่รูปอะ เชิญไทยได้มาจ้า เนี่ย บอกดอกม่วงอะไรกูสิจอดทันทีมาตั้งหนา ใครให้ได้บ้างคะ มีลำลอง จะลองอยู่ที่ ถ้ามีม่วง อันตรายมากเลย
อ๋อไม่เห็น สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพจบักอ้วนพาเพลินครับมื้อนี้บักอ้วนพามาเที่ยวหัวหินครับ แต่ว่าก่อนถึงหัวหินนะครับ มาแวะวนอุทยานแห่งชาติปรานบุรีก่อนนะครับผมตอนนี้เบิ่งบรรยากาศกันเลยครับ นี่ อ้วนพาเพลิน เอาเบิ่ง ได้ล่ะ <laughs> นี่
หนูอยากถ่ายรูปอ่ะ
แน่หนูจะไปไหน มันนี่มากับหมูอีกตัวหนึ่ง
หนูอยากถ่ายรูป
เบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศอู้ เบิ่งบรรยากาศนะ ก็สิมีปลาโกงกางครับผม นี่ปลาโกงกาง งามอีหลีงามอีหลีครับลุง อ่ะ ก็สิย่างไปเรื่อยๆก็ มีหลายอยู่อู้งามงามงามแต่ว่ามันสิออกฮ้อนๆแน่เด้อครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง มันสิฮ้อนๆแน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวเราสิย่างไปก่อนเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใดเบิ่ง งามบ่ อู้อากาศฮ้อนๆจั่งซี้ก็ ผู้ใดบ่สู้แดดก็คือสิเที่ยวยากอยู่เด้อครับแบบนี้ วนอุทยานแห่งชาติปราณบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้นะครับผม เพจอ้วนพาเพลิน เที่ยงและล่ะก็หิวข้าวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ว่า สิกินข้าวกับหยังตอนเที่ยง หาร้านอาหารแซ่บๆมารีวิวมึงก่อนเด้อ ว่าสิไปหม้องใด หมู จะพาเที่ยวไหม
พอแล้วพอแล้ว
ระหว่างทางครับ งามอยู่เด้ พี่น้อง มันสิเป็นป่าแห้งๆสิเป็น คือป่าชายเลนน่ะเออป่าชายเลนน่ะล่ะ งามอยู่งามอยู่แนะนำเลยนะครับปราณบุรี โอ้ มาฮอดวิวหม้องนี้แล้วครับผม วิวสวยมากเลยพี่น้อง โอ้
ศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง
สวยมากครับวิว แต่ร้อนนิดนึงนะครับผม โอ้ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วไปละสิไปหาอีหยังกินแล้วบักอ้วนบ๊ายบายก่อนปราณบุรีนี่ฮ้อนแฮงไป ย่างมาหยังก็เบิ่งดีๆนะหมูล้มลงมานี่เอาบ่ขึ้นเด้ ถึงแล้วนะครับ ไอสนุกโรงแรมของเรา บักอ้วนพามาห้องพักเด้อครับ โรงแรม นี่โรงแรมที่มาพักอยู่หัวหินนะครับผม ฮ้อนโอ้ฮ้อนอีหลี ฮ้อนแฮงฮ้อนคัก บรรยากาศดีอยู่เด้ โรงแรม ฮ้อนแฮง คุณนายเขาย่างไปแล้วครับย่างไปล็อบบี้แล้ว ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ไอสนุกนะครับ ไอสนุกหัวหิน ครับ ขอบคุณครับ เรากำลังไปเช็คอินนะครับผม
ไปนั่งรอตรงนู้น
เข้ามานั่งถ่ากันครับ คือ อันนี้ภายในโรงแรมนะครับ ภายในโรงแรม มีพนักงานมาต้อนรับดีดี บรรยากาศ อุ้ย พี่น้องผมก็มักสระน้ำแต่ครับอุ้ย บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังคือในรูปเดะเลย นะพี่น้อง นะแต่ผมก็หูได้ว่าผมพักอยู่ชั้นใด เมื่อแลงผมสิมานอนอาบแดดอยู่นี่ <laughs> เบิ่งปลาวาฬเกยตื้นเด้อพี่น้อง แก้ว โอ้ขึ้นมาก่อนละผู้หนึ่ง นี่ห้องนะครับผมห้องพัก ไอสนุกนะครับไอสนุกโรงแรมไอสนุกนะครับผม ห้องพักกะ งามอยู่ เบิ่งวิวเด้อ เอาเปิดจังใดล่ะกูคือจังมันนอกแท้ล่ะ วิวข้างหน้าวิวโรงแรมข้างๆมีภูเขาแต่ว่ามันไกล ทะเลอยู่พี่น้อง คันสิไปทะเลกะ ต้องขับรถออกไปไกลเติบ บ้านนี้เก็บของอยู่ มีที่นอน ผู้หนึ่งหิวแล้วสิสั่งของมากินแล้วสิบ่ไปร้านอาหารว่าซั่นเด้เบิ่งก่อนเด้อว่าสิไปหรือว่าบ่ไป มาถึงแล้วครับมื้อนี้พามากินอาหารทะเล ชื่อร้านว่าอร่อยแอทหัวหินนะครับผมโอ้ยเวียนหัวเด้ ผู้ขับก็บ่เบิ่งผู้อัดคลิปนะเว้ย นี่เด้อพี่น้องร้านอาหารอร่อยแอทหัวหินเฮามาเบิ่งกันว่า มันสิแซ่บบ่ แอร์ดีกว่ามั้ง สองที่
อันนี้อะไรอ่ะ
มาแล้ว
ต้องสั่งหมูมะนาวมาด้วยเหรอ
อันนี้ อันนี้อีกเมนูหนึ่งหมูมะนาว
ขยับออกให้หน่อย อืม อยากจะเล่นแก้วเดี๋ยวพี่ตรงตั้งซี่
นะ นี่ อุ้ย เนื้อปูเยิ้มๆนะครับเนื้อปูเยิ้มๆพี่น้องเอ้ยบ่ดังบ่ได้บ่ดังบ่ได้อยู่ในเมือง
น่าหวยตักใส่ซื้อกินดีบ่
นี่นะคะพี่น้อง พามาซื้ออาหารทะเล นี่ขึ้นจากเรือสดๆเลยเด้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิซื้อหยังไปกินอีกครับผมหลังจากกิน ที่ร้านอาหารมาแล้วด้าบอกวันพาไป
เอา เอาด้วยเหรอ
เอาอันนี้ก็ได้นี่
เอากุ้งมาลง
พร้อมทำให้ด้วยใช่ไหมครับ
450
อาหารสด ที่นี่เขาเรียกตลาดอะไรนะ
เขาตะเกียบครับ
ตลาดอาหารทะเลเขาตะเกียบ เอากุ้งอย่างเดียวเหรอหมู
ถุงเงินถุงเงิน
ตัวจะกินปลาหมึก ให้หวาน
เออหอยหวานนะน่ากิน ลิง ลิงน้อย ปกติลิงมันดื้อไหมคะป้า ดื้อเหรอ ดูมันนั่งซะเรียบร้อยเลย โอ้ ต้องเอาให้กินแบบนี้ กินแล้วก็ไป
มันจะไปเรื่อยๆแขต้องตื่นไปวิ่งวันละ5 โลทุกวัน
ฮ่า
ห้ามเกินครึ่งชั่วโมง
เมื่อยมาเหมือนมือละพี่น้อง
กระโดดเชือกหนึ่ง
มื้อนี้ขอพักผ่อนก่อนเด้อ
ซ้อมมวยแล้วเวลาแขมาซ้อมก็เริ่มกลางวันซ้อมตอนเช้าก็เสร็จซ้อม
เจอกันใหม่มื้ออื่น บักอ้วนพาเพลินแก้ว
วันละ3 ชั่วโมง